สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดแหลมทรงใบจำปา กับเสียมขุดนี่ค่ะเสียมขุด มีดเฮ็ดจากเหล็กแหนบพี่น้อง มาเบิ่งอันแรกกันก่อนค่ะ นี่มีดแหลมทรงใบจำปา สองจุดห้าคูณสิบสอง นิ้ว สองจุดห้า คือความกว้าง สิบสอง นิ้วคือความยาว ราคา แปดร้อย บาท ราคาถูกถูกค่ะ ราคาหลักร้อย ราคา แปดร้อย บาทนะคะ ราคา แปดร้อย บาท สัน สี่ห้ามิลนะคะพี่น้อง มาให้เบิ่งทุกทิศทุกทางทุกนี้แล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยยายนงก็เมื่อยนะ จะลดมือนะ ต่อมามาเบิ่งอันนี้ค่ะ เสียม เบิ่งเสียม เสียม สามคูณสิบนิ้ว สามคือความกว้าง สิบนิ้วคือความยาว ราคา สามร้อย บาท พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดโต้ มีดตอก ขวานเสียม มีดบังตอ โทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์เก้าสามสี่เก้าหกสามแปดห้าสอง พี่น้องสามารถเข้าไปรับชมได้สองช่องทาง ทาง YouTube ทางเพจ Facebook เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนำแน่มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนสวัสดีค่ะ